เลขเบิ้ลที่น่าสนใจในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับ เช่นเคยนะครับ ไม่ได้หมายความว่างวดนี้จะต้องออกเลขเบิ้ลชัวร์ๆนะครับ แต่ทุกงวดหมอแมนจะมาคำนวณเลขเบิ้ลให้พี่ๆสายเบิ้ลได้รับทราบกันนะครับ ตัวแรกนะครับชื่นชอบเป็นเลข 2 นะครับเบิ้ล22 นะครับ ดาวจันทร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดพอดิบพอดีเลยนะครับในช่วงวันที่ 16 สิงหาคม เพราะฉะนั้นความสูงส่งชัยชนะนี่คือความหมายของดาวจันทร์เลข 2 นะครับ โคจรได้คุณภาพที่ดีแบบนี้ก็ติดไว้สักหน่อยครับ 22 เลขต่อมานะครับ 44 ครับ เลขเบิ้ล44 นะครับ มาจากการที่ดาวพุธเลข 4 เนี่ยยกย้ายในเดือนสิงหาคมเนี่ยถึง 2 รอบเลยนะครับ รอบแรกย้ายวันที่ 3 สิงหาคม รอบที่ 2 ย้ายวันที่ 25 สิงหาคม ย้าย 2 รอบแบบนี้ครับ ติดเบิ้ลไว้สักหน่อยครับ 44 และเลขสุดท้ายขอเลือกเป็น 55 นะครับ 55 เนี่ยดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็ถือว่ายามที่สลากออกยามจันทร์นะครับ ยามจันทร์เนี่ยตรงข้ามเขาก็คือพฤหัสในระบบมหาทักษานะครับ เลขแผงของดาวจันทร์เลข 2 นะครับเลข 2 ก็แผงเป็นเลข 5 ด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลในแง่ของตัวเลขด้วยนะครับ ดวงดาวเองก็ยังสถิตโดดเด่นอยู่พอสมควรอย่างที่เราเห็นคราวที่แล้วนะครับ มาเลข 25 นะครับ มาทั้ง 2 ทั้ง 5 เลย เพราะนั้นรอบนี้ก็ฝากติด 55 ไว้อีกสักงวดนะครับ